หกสิบเอ็ด เหรียญสิบบาทสองสี ที่ระลึกที่ผลิตในสมัยรัชกาลที่เก้าและมีราคาเกินหน้าเหรียญ ผมจัดทำคลิปวิดีโอนี้เป็น อี พี ที่สอง สำหรับ อี พี แรก จัดลงไปแล้ว อี พี นี้จะเป็นอันดับที่เหลือ ไปติดตามรับชมว่าจะมีเหรียญไหนบ้าง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สอง หลังจากที่ผมได้ลง อี พี แรกไปแล้วนะครับ วาระที่ สี่สิบสาม เหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกหนึ่งร้อยปี กรมพระธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กับจำนวนการผลิตทั้งสิ้น สามล้านเหรียญ มีราคาเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้หรือเหรียญ ยู เอ็น ซี หนังสือคู่มือประเมินเอาไว้ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท ต่อไปครับ วาระที่ สี่สิบสี่ เหรียญสิบบาทสองสี ที่ระลึกธนาคารแห่งแรกของประเทศไทย หรือธนาคารไทยพาณิชย์ มีราคาเล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทสำหรับเหรียญไม่ผ่านใช้นะครับ ส่วนจำนวนการผลิต ห้า ล้านเหรียญ ถือว่าหายากและติดหนึ่งในห้าเหรียญที่หายากนะครับ วาระที่ สี่สิบห้า ที่ระลึกครบ หนึ่งร้อย ปีกรมทหารม้าที่หนึ่ง รักษาพระองค์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กับจำนวนการผลิตทั้งสิ้น สาม ล้านเหรียญ มีราคาตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับ สิบ บาทสองสี วาระที่ สี่สิบหก ที่ระลึก หนึ่งร้อย ปี กรมแพทย์ทหารบก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กับจำนวนการผลิตทั้งสิ้น สามล้านสิบเจ็ด เหรียญ ราคาตามหนังสือคู่มือนักสะสมประเมินเอาไว้ที่ สามสิบถึงสี่สิบ บาท เหรียญต่อไปครับ เหรียญสิบบาทสองสี กีฬามหาวิทยาลัยโลก ภาคฤดูร้อนครั้งที่ ยี่สิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีจำนวนการผลิตทั้งสิ้นมากถึง ห้า ล้านเหรียญ หนังสือคู่มือประเมินเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้เอาไว้ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ เหรียญต่อไปเป็นวาระที่ สี่สิบแปด เหรียญสิบบาทสองสี วาระเฉลิมพระชนมายุครบ เจ็ดสิบห้า พรรษาราชินี ซึ่งมีจำนวนการผลิตมากถึง เจ็ดล้านห้าแสนเหรียญ ราคาประเมินเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะครับ เหรียญต่อไปเป็นวาระที่ สี่สิบเก้า ที่ระลึกประชุมศาลปกครองสูงสุดระหว่างประเทศ ปีที่จัดสร้างคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีจำนวนการผลิตทั้งสิ้น สามล้านเหรียญ ถือว่ามีจำนวนการผลิตสูงอยู่นะครับ ราคาประเมินตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ สามสิบถึงสี่สิบ บาท วาระที่ ห้าสิบ เหรียญที่ระลึกเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา รัชกาลที่เก้า ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบ ซึ่งเหรียญนี้มีจำนวนการผลิตที่มากถึง สิบแปด ล้านเหรียญ ราคาประเมินตามหนังสือคู่มือก็เลยไม่สูง อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ เหรียญต่อไปวาระที่ ห้าสิบเอ็ด สิบ บาทสองสี ที่ระลึก ซีเกมครั้งที่ ยี่สิบสี่ ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบ กับจำนวนการผลิตทั้งสิ้น สาม ล้านเหรียญ มีราคาตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท วาระที่ ห้าสิบสอง เป็นเหรียญ สิบ บาทสองสี ที่ระลึกครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี โรงพยาบาลศิริราช พศ สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด จำนวนการผลิตของเหรียญ สาม ล้านเหรียญ ราคาประเมินหนังสือคู่มือนักสะสมเหรียญกษาปณ์ ประเมินเอาไว้ที่ สามสิบถึงสี่สิบ บาท เหรียญต่อไปครับ เป็นวาระที่ ห้าสิบสาม สิบ บาทสองสีที่ระลึกครบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีไปรษณีย์ไทย จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำนวนการผลิตของเหรียญ สาม ล้านเหรียญ ราคาประเมินตามหนังสือคู่มือนักสะสมเหรียญกษาปณ์ไทย ประเมินเหรียญนี้เอาไว้ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท ต่อไปเป็นวาระที่ ห้าสิบสี่ เหรียญ สิบ บาทสองสีที่ระลึกครบ ห้าสิบ ปี สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำนวนการผลิต สาม ล้านเหรียญ ราคาตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท วาระที่ ห้าสิบห้า ที่ระลึก แปดสิบสี่ พรรษา เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี จำนวนการผลิตเพียงแค่ หนึ่ง ล้านเหรียญ ราคาตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี สองร้อย บาท เป็นเหรียญที่ติดหนึ่งในสิบของเหรียญหายากและผลิตน้อย เหรียญต่อไปครับ เป็นวาระที่ห้าสิบหก สิบบาทสองสีที่ระลึก ครบหกสิบปี คณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีจำนวนการผลิตเพียงแค่ หนึ่งล้านเหรียญเท่านั้น หนังสือคู่มือนักสะสมเหรียญกษาปณ์ไทยประเมินเหรียญไม่ผ่านใช้เอาไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท วาระที่ ห้าสิบเจ็ด เป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตเท่ากับวาระที่ห้าสิบหก สิบบาทสองสีวาระ ครบหนึ่งร้อยยี่สิบปีกรมบัญชีกลาง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีจำนวนการผลิตเพียงแค่หนึ่งล้านเหรียญ หนังสือคู่มือนักสะสมเหรียญกษาปณ์ไทยประเมินเหรียญไม่ผ่านใช้ เอาไว้ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มาต่อกันที่วาระที่ห้าสิบแปดเลยนะครับ ที่ระลึก ครบหนึ่งร้อยปี กรมศิลปากรปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ มีพระบรมรูปของรัชกาลที่หกอยู่ด้านหน้าเหรียญ เหรียญนี้มีจำนวนการผลิตทั้งสิ้น สองล้านเหรียญนะครับ ราคาที่นักสะสมเล่นกันและราคาที่หนังสือคู่มือประเมินเอาไว้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท เหรียญต่อไปเป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึกวาระที่ห้าสิบเก้า วาระครบหนึ่งร้อยปีโรงเรียนเสนาธิการทหารบกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สำหรับเหรียญนี้มีจำนวนการผลิตทั้งสิ้น สามล้านเหรียญ ราคาที่นักสะสมนิยมเล่นกันและราคาที่หนังสือคู่มือประเมิน เหรียญที่ไม่ผ่านใช้เอาไว้ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท เหรียญต่อไปเป็นวาระที่หกสิบ เหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึก ครบหนึ่งร้อยปี กระทรวงคมนาคม ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า สำหรับเหรียญนี้มีจำนวนการผลิตเพียงแค่หนึ่งล้านเหรียญเท่านั้น หนังสือคู่มือประเมินเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้เอาไว้สูงอยู่นะครับ ประเมินเหรียญไม่ผ่านใช้เอาไว้ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท วาระที่หกสิบเอ็ด เป็นเหรียญที่ติดหนึ่งในสิบของเหรียญสิบบาทที่ผลิตน้อยและหายาก วาระหนึ่งร้อยห้าสิบปีวันประสูติเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำหรับเหรียญนี้มีจำนวนการผลิตเพียงแค่หนึ่งล้านเหรียญ หนังสือคู่มือประเมินเหรียญไม่ผ่านใช้เอาไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แถมเหรียญหมุนเวียนให้อีกสักสามอันดับนะครับ อันดับที่สาม เหรียญสิบบาทสองสีหมุนเวียนปี สองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด กับจำนวนการผลิต เก้าแสนเจ็ดหมื่น เหรียญ ราคาเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาท ส่วนเหรียญที่ผ่านใช้เล่นหากันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อย บาท เหรียญที่ผ่านใช้เป็นราคาเฉพาะกลุ่ม ไม่ใช่ราคากลางหรือราคาที่หนังสือคู่มือประเมินไว้นะครับ เหรียญหมุนเวียนอันดับที่สอง เป็นปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเอ็ด สำหรับปีพศนี้มีจำนวนการผลิตเพียงแค่ หกหมื่นสองร้อย เหรียญเท่านั้น มีราคาทั้งเหรียญผ่านใช้และไม่ผ่านใช้นะครับ มาฟังเหรียญไม่ผ่านใช้กันก่อนนะครับ เล่นหากันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท ส่วนเหรียญผ่านใช้มีราคา บางกลุ่มอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ถึง เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ปิดท้ายกันที่อันดับที่หนึ่งของเหรียญหมุนเวียนรัชกาลที่เก้าที่มีราคาสูงที่สุดและผลิตน้อยหายากที่สุด เป็นเหรียญไหนไปไม่ได้ ก็คือเหรียญสิบบาทสองสีปี สองพันห้าร้อย สามสิบสาม กับจำนวนการผลิตเพียงแค่หนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้น ปัจจุบันมีราคาเล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ ห้าแสน ถึง หนึ่งล้านบาท ราคานี้เป็นราคาที่มีการปิดประมูลในงานเอื้อเสรีนะครับ